นี่ เครื่องฉีดยาพี่น้องสองจังหวะมันเสียนะพี่น้องเนาะครับผม อันนี้คาบูเก่าพี่น้องคาบูเก่า คาบูเก่าตัวนี้มันสิล็อกน้ำมันบ่อยู่พี่น้องนี่กดปุ๊บน้ำมันมันสิไหลได้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ ก็เลยบ่ต้องไปเขาล้านเอาพี่น้องเขาล้านกับซ่อมแพงครับพี่น้องนี่ ซื้อใหม่เลยพี่น้องเนาะนี่ ซื้อคาบูใหม่อันนี้เป็นคาบูเก่าครับผมนี่กดตัวนี้น้ำมันสิไหลพี่น้องนี่นี่ตัวใหม่พี่น้อง นี่ตัวใหม่พี่น้อง อันนี้ก็ซื้อมากอะ ขันน็อตพี่น้องขันน็อตตัวเหนียวครับสายน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อขันน็อตสายน้ำมันนี่ออกครับผมเห็นหนาเขาแล้วไหม ขันน็อตสายน้ำมันออกพี่น้องแล้วก็ขันเข้าขึ้นพี่น้อง นี่ครับผมเป็นคาบูตัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเวลากดน้ำมันครับผมนี่เบิ้ง น้ำมันไหลไปว่าน้ำมันลงแล้วพี่น้องน้ำมันบ่ซึมพี่น้องน้ำมันบ่ซึมครับผมอันนี้ก็สิใส่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คันเร่งพี่น้องใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเลยครับดันเข้าไปธรรมดา ดันเข้าไปแน่นๆพี่น้องนะขันขันแน่นๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมขันตัวนี้แน่นๆ นี่เป็นค่าบูไหมครับผมร้อยกว่าบาทครับผมประมาณเกือบ ร้อยแปดสิบเก้าครับผมร้อยเก้าสิบแปดร้อยบ่เกินสองร้อยแล้วพี่น้องเนาะค่าส่ง ฟรีครับผมนี่ลาซาด้าพี่น้อง Shopee ลองสั่งมาเลยพี่น้องเด้อ บ่ต้องมีปัญหาครับผมเปลี่ยนทีมเลยพี่น้องบ่ต้องไปเสียดายเงินครับผม ในร้านมันสี่หลายบาทพี่น้อง อันนี้ก็กรองครับผมกรองอากาศ
ให้ไปเลย จ้า
ผมขันกรองอากาศแน่นๆครับผม แล้วก็เปิดน้ำมันลงพี่น้องนี่ เปิดลงครับผม แล้วกดเบิ้งน้ำมันข้างล่างครับผมนี่กดเบิ้งน้ำมันว่า น้ำมันลงบ่ครับ อ่าน้ำมันมาแล้วพี่น้องน้ำมันลงแต่สตาร์ทมาแล้วพี่น้องเด้อครับผม เปิดโช้คครับผมเปิดโช้คหน่อยนึงครับผม นี่โช้ค อ่าโอเคไปว่าใส่ได้พี่น้องเด้อ ครับผมเบิ้งน้ำพี่น้องเบิ้งน้ำ โอเคพี่น้องใส่ได้นะพี่น้องเด้อ ว่าใส่ได้พี่น้อง ถือว่าใส่ได้ครับผม ค่าบูร้อยกว่าบาทได้พี่น้องเด้อครับผมบ่เกินสองร้อยนะพี่น้องเนาะ สั่งใน Shopee ก็ได้พี่น้องค่าบูสั่งนี่ครับ ค่าน้ำมันมันปรับไปอยู่พี่น้องคนละน้ำมันมันไหลพี่น้องเปลี่ยนไม้ถึงแล้วพี่น้องเด้อบ่ต้องเสียดายครับผมนี่ครับตัวไม้ครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ที่ไป